สวัสดีค่ะ ตอนนี้พามาชมคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็ถ่าย vlog ไปด้วยนี่จะให้ดูสวยไหม ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยว มาดูกันได้นะคะ อ๋อ อันนี้คือแวมไพร์ Waterfront Garden
ที่นั่งแค่เรา
ใช่ ก็คือ ชมวิวไง
Waterfront Garden ไม่เห็น garden ตรงไหน
เออ ไม่มีการ์เด้นเลย
อะไรเลย
ว่ายได้ด้วยเหรอคะ เห็นมันมีที่ล้างอ่ะ หรือว่าให้ลงเล่น ไม่ใช่ละ ไม่น่าใช่ ใช่ ตรงนั้นอะไรอ่ะ
เสียดายน่าทำเก้าอี้รอบ
มัน มันเป็นนี่ด้วยหรือเปล่าหลักฮวงจุ้ยอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เข้าไปดู
เนี่ย ก็คำนึงแต่ความคุ้มค่าของการใช้สอย ไม่ได้ความคำนึงถึง ฮวงจุ้ยสวยงามอะไรเลย ไม่ได้ดูเลย
สวยงาม
อ๋อ นี่ไงใช่ปะ
ต้องมีแค่นี้เหรอ
ไม่
เราจะไป ใช่ไหมอยู่เองก็ได้มันต้องเลือกห้องที่ดีที่สุดอยู่แล้ว
ใช่ เราคือเหมือน เราไม่ได้ fix วิธีการแสวงหากำไรหลังจากที่ห้องมันมาเป็นของเราแล้วแต่เราคือเอาดีที่สุดสำหรับเรา
ใช่ใช่
แต่คนขายเขาก็ไม่ได้แต่จริงๆคือเวลาคนขายเขาดีไซน์ออกมาแล้วเขาคิดอย่างนี้ไหมว่าสำหรับลูกค้ากลุ่มนักลงทุนก็จะขายอีกแบบนึงก็จะเอาใจอีกแบบนึงชี้จุดแบบอีกนึง
เขาไม่คิดหรอกเขา เวลาเขาดีไซน์ตึกเขาดูพื้นที่เป็นหลัก กับทิศทางเวลาดีไซน์เขาไม่คิดหรอกว่าบางที
อืม ก็คือดูภาพรวมของโปรเจกต์
ใช่บางทีไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ว่าผู้คนเป็นยังไงอ่ะเขาไม่ค่อย
ไม่ ได้ดีไซน์จากกลุ่ม target ตลาดว่า
ใช่ไม่หรอก
ถ้าลูกค้ากลุ่มนี้มีความต้องการอย่างนี้จะอย่างนี้อะไรเงี้ย
ยาก อาจจะมีบ้างมีบางตึกทำแต่ว่าน้อย ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเหมือนกับ จากแปลนตัวเลขอย่างเงี้ยสถาปนิกก็ดีไซน์ขึ้นมาโดยดูสภาพแวดล้อมเป็นหลักแล้วก็ซอยห้องห้องมันก็จะลงตัวเท่านี้ว่าความยาวเท่านี้ห้องจะซอยยังไง ให้ได้ห้องเท่านี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นการเล่นคล้ายๆแบบนี้มากกว่าที่จะคิดถึง
อืม
ก็มันต้องอย่างนั้นคือมันต้องแบบ ไม่มีหรอกโครงการที่น้อยมากคิดว่าที่แบบขึ้นมาอย่างอาจจะมีบางโครงการเช่น บางอันเช่นแบบว่าในเยาวราชอย่างเงี้ย
อืม
เอออย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดถึงคนในเยาวราชหน่อยโอ้เป็นลูกหลานจีนนะควรจะเป็นยังไง
อืมก็คือเน้นขาย target กลุ่มอะไรยังไง
ใช่แต่ส่วนใหญ่ไม่นะส่วนใหญ่ก็
แต่นี่ก็คือขาย mass คนทั่วไปที่มีกำลังซื้อแบ่งการตลาดออกเป็นสาม
แมสใช่ใช่ ขายแมส
target เนาะก็คือ
ก็อาจจะพอรู้คร่าวๆว่าเนี่ยอย่างตึกเนี่ย คนบริเวณเนี้ยคือใครคร่าวๆใครน่าจะเป็นลูกค้า
ลูกค้า
ที่มันอยู่แถวนี้ แต่ลูกค้ามันมาจากในเมืองก็ได้ใช่ป่ะเพราะว่า มันได้ทั้งเป็นคอนโดหลังแรกหลังสองหลังสามมันแล้วแต่ไง
ก็แสดงว่าดีไซน์ตอบโจทย์การตลาดกำลังซื้อ
แต่ ใช่ใช่ใน
ที่
area เป็นหลักใน
ไม่
area เป็นหลัก
ได้ niche ไม่ได้เจาะไลฟ์สไตล์
ใกล้ๆถ้าคนเขาอยู่กับพ่อแม่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
เขาก็อาจจะไม่ทิ้งบ้านพ่อแม่ใช่ไหม
อืม
แต่เขาจะไปซื้อคอนโดในเมืองสมมุติเพราะถ้าเขายังอยู่แถวนี้เขาก็อยู่กับพ่อแม่ไงมันก็พูดยากนะ
อืม ก็จริง
โดนี้เป็นหลักไม่ใช่ที่อยู่อาศัยที่ทำงานว่าแถวนี้จริงๆถ้าขึ้นไปทางเหนือนี่เป็นไอ้นั่นนะเป็นไอ้
เป็นที่ไหน
พาณิชย์เนี่ย
ธนาคาร
กระทรวงพาณิชย์ทั้งกระทรวงเลยสนามบินน้ำตรงนี้กับอะไรกองสลากที่เขาไปขึ้นเงินรางวัลสนามบินน้ำเนี่ยที่เป็นองค์
อยู่แล้วรู้สึกหรูหราอยู่แล้วแบบ
เออเออเขาแบรนด์ตัวเองอย่างนี้เขาแบรนด์ตัวเองอย่างนี้
ผู้หญิงรู้สึกแบบหู หล่ออะไรเงี้ยมันทำให้
แบรนด์ตัวเองอย่างนี้
มันตอบโจทย์สำหรับคนที่ไลฟ์สไตล์ที่อยากโชว์ชีวิตดีคนรุ่นใหม่อะก็ชอบใช่ไหม
แต่ชื่อเอเวอร์แลนด์จริงๆอะให้ไม่ได้มันก็เลยเป็นบริษัทลูกทำ
อื
เอเวอร์แลนด์ถือหุ้น
ม
100%อันนี้มั้ง และบริษัทลูกอควาหรืออะไรเนี่ยมา ทำตึกเนี้ย
อืม
สามตึกเนี้ยสามสี่ตึกเนี้ย เพราะเอเวอร์แลนด์จริงๆอย่างที่บอกชื่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ชื่อเรื่องความดีไซน์ไลฟ์สไตล์จัดจัดเมื่อกี้แต่ว่าประทับใจพวกไอ้ส่วนกลางอะ
ไม่ นั่น เออส่วนกลางก็ทำดูดี
มัน มันตอบโจทย์แล้วก็มัน
มันดูดี